น้ำใจไทยที่ทำให้โลกยิ้ม เรื่องราวของน้ำส้มฟรีที่นครพนม ในค่ำคืนหนึ่งของงานประจำปีจังหวัดนครพนมบรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะกลิ่นหอมของอาหารและเสียงดนตรีที่ดังก้องทั่วบริเวณนักท่องเที่ยวต่างชาติกลุ่มหนึ่งเดินเล่นชมบรรยากาศโดยรอบสายตาพวกเขาจับจ้องไปที่กลุ่มคนไทยที่ตั้งโต๊ะเล็กๆพร้อมกับขวดน้ำส้มคั้นสีส้มสดใสเมื่อสังเกตดีๆพวกเขาพบว่ามีคนไทยกำลังแจกน้ำส้มให้กับผู้ที่เดินผ่านไปมาโดยไม่คิดเงิน ต้องจ่ายเท่าไหร่ครับนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันคนหนึ่งเอ่ยถาม ชายชาวไทยที่แจกน้ำส้มยิ้มกว้างก่อนตอบว่าไม่ต้องจ่ายครับแค่เต้นโชว์ให้ดูหน่อยก็ได้น้ำส้มไป
They say you dance first before you dance first before get
เลยฟรีๆนักท่องเที่ยวมองหน้ากันด้วยความสงสัยก่อนจะลองขยับตัวตามเสียงเพลงที่เปิดอยู่บริเวณนั้นไม่นานนักเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นพร้อมกับท่าทางเต้นแบบเขินๆแต่ก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานเมื่อพวกเขาหยุดเต้นขวดน้ำส้มเย็นชื่นใจก็ถูกส่งมาให้ถึงมือ
ทำไมถึงได้แจกฟรีครับเนี่ย อ๋อ ขอบคุณมากครับ ครับ
ทำไมถึงแจกน้ำส้มฟรีล่ะครับนักท่องเที่ยวอีกคนถาม ชายไทยคนนั้นยิ้มและตอบอย่างเรียบง่ายแค่ทำบุญครับไม่มีอะไรเลยแค่อยากเห็นคนมีความสุข
You dance you Really?
นักท่องเที่ยวทุกคนต่างเงียบไปชั่วขณะพวกเขาประหลาดใจและรู้สึกซาบซึ้งกับความใจดีของคนไทยที่ให้สิ่งดีๆโดยไม่หวังผลตอบแทนใด ฮ่าฮ่า ขอบคุณมากครับคนไทยใจดีจริงๆหนึ่งในนักท่องเที่ยวกล่าวพร้อมกับรอยยิ้ม หลังจากนั้นพวกเขานั่งดื่มน้ำส้มเส้นเหย็นพลางพูดคุยถึงวัฒนธรรมไทยที่เต็มไปด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และแชร์เรื่องราวนี้ลงโซเชียลมีเดียจนทำให้เกิดกระแสพูดถึงความน่ารักของคนไทยไปทั่วโลก คอมเมนต์จากนักท่องเที่ยวต่างชาติ ฉันเคยไปประเทศไทยหลายครั้งและนี่คือเหตุผลที่ฉันรักประเทศนี้คนไทยใจดีและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มาก ความคิดเห็นถัดมา ว้าว นี่มันน่าทึ่งมาก ในประเทศของฉันหากมีของแจกฟรีคงต้องมีเงื่อนไขหรือโฆษณาแฝงแน่นอน แต่นี่เป็นการให้ที่บริสุทธิ์จริงๆ ความคิดเห็นถัดมา ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน การให้โดยไม่หวังผลตอบแทนแบบนี้มันทำให้โลกน่าอยู่ขึ้น ความคิดเห็นถัดมา วัฒนธรรมไทยช่างสวยงามฉันอยากลองเต้นเพื่อรับน้ำส้มฟรีบ้างจัง ความคิดเห็นถัดมา คนไทยไม่เพียงแต่มีอาหารอร่อย แต่ยังมีน้ำใจที่อบอุ่นเหลือเชื่อ ฉันอยากไปสัมผัสประสบการณ์นี้ด้วยตัวเอง ความคิดเห็นถัดมา การให้แบบนี้คล้ายกับวัฒนธรรมของญี่ปุ่นที่เน้นความสุขของผู้อื่นคนไทยมีจิตใจที่ดีจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา ฉันอ่านเรื่องนี้แล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจมาก หวังว่าประเทศอื่นๆจะนำแนวคิดนี้ไปใช้บ้าง ความคิดเห็นถัดมา มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มีความหมายมาก การได้รับสิ่งดีๆโดยไม่ต้องจ่ายเงินเป็นสิ่งที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น ความคิดเห็นถัดมา น้ำส้มอาจจะเป็นแค่เครื่องดื่มธรรมดา แต่เมื่อมีน้ำใจจากผู้ให้มันกลายเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าเดิม ความคิดเห็นถัดมา นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคนทั่วโลกถึงรักเมืองไทย ประเทศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่นจากหัวใจจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา การให้โดยไม่หวังผลตอบแทนคือสิ่งที่โลกต้องการมากขึ้น คนไทยมีวัฒนธรรมที่น่ายกย่องจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา ฉันเคยเดินทางไปหลายประเทศ แต่ไม่เคยเจอวัฒนธรรมการให้แบบนี้มาก่อน น้ำใจของคนไทยช่างงดงามจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา ฉันอยากให้มีแนวคิดแบบนี้ในประเทศของฉันบ้าง การให้โดยไม่หวังผลตอบแทนทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้นมาก ความคิดเห็นถัดมา เรื่องราวนี้ทำให้ฉันยิ้มทั้งวันเลยค่ะ ประเทศไทยเต็มไปด้วยความอบอุ่นและมิตรภาพที่แท้จริง ความคิดเห็นถัดมา แค่เรื่องเล็กๆอย่างน้ำส้มฟรีก็สามารถสร้างพลังบวกให้กับคนมากมายได้คนไทยสุดยอดจริงๆ